วันนี้เป็นวันที่1กันยายนปี2021เราจะฟังสาระของเมรีในวันนี้ในสาระบาบาพูดว่าลูกๆที่แสนหวานลูกกําลังฟังสิจิตปัญญาใหม่ๆจากพ่อทางจิตปิญญาลูกรู้ว่าดังเช่นที่ลูกดวงญาณได้มาที่นี่ได้เปลี่ยนรูปแบบของลูกดังนั้นพ่อก็ยังได้มาในหนทางเดียวกัน คำถามจากเมริวนี้สมมยาอะไรที่เด็กเล็กๆสามารถรับถ้าพวกเขาใส่ใจอย่างใหญ่ยิ่งที่จะอธิบายสิ่งที่พ่อได้ให้สมมยาอะไรที่เด็กเล็กๆสามารถรับได้ถ้าพวกเขาใส่ใจอย่างใหญ่ยิ่งกับการอธิบายที่พ่อได้ให้ไว้คำตอบนั่นก็คือผู้นำิตวัญญาณ If the little children some listen to the teachers and pay attention time, to the things that, things that the father says, และอธิบายให้กับพวกเขากับคนอื่นๆทุกคนนั้นก็จะให้ความรักอย่างมากมายกับพวกเขาชื่อเสียงของพ่อนั้นก็ยังจะได้รับการยกย่องดังนั้นบาบานั้นคาดหวังดูเสมอว่าเด็กเล็กๆนั้นสิ่งเล็กๆอะไรก็ตามที่เข้าใจในสติปัญญาของเขาที่บาบาอธิบายเขาก็จะอธิบายด้วยสติปัญญาของเขากับคนอื่น พวกเขานั้นก็จะได้รับความรักอย่างมากมายเป็นธรรมชาติจากทุกคนแล้วก็ยังได้ยกย่องชื่อเสียงของพ่อด้วยสาราของคุณธรรมในมันนี้จุดแรกก็คือจงเอาโลกสกรปรกเก่าๆที่เป็นเหมือนกับขี้วัวเนี้ออกจากสติปัญญาของลูก เอาโรคเก่าสกปรกสกปรกที่เป็นเหมือนกับพี่หัวนี้ออกไปจากประินปัญญาของลูกจดจำโลกยุคทองและคงความสุขอันไม่มีขีดจำกัดและความราบซึ้งไม่มีขีดจำกัดนี้อย่าได้เคยร้องไห้จุดที่สองให้งักซึ้งซึ่งที่สนุกสนานลึกล้ำที่พ่อนั้นได้บอกผแล้วอธิบายให้กับทุกๆคนฟังรับสมญาของผู้นำจิตยาน ซึ่งทราบสิ่งซึ่งลึกล้าและสนุกสนานที่พ่อได้บอกลูกแล้วอธิบายให้กับทุกๆคนรับสมยาผู้นำสีพิญญาข s อของอระบาสําหรับวันนี้ก็คือขอให้ลูกนั้นเป็นโยคีที่ง่ายดายและเป็นธรรมชาติเป็นอิสระจากปวงพันธะของกรรมในขณะที่แสดงกรรม ำทำอให้ลูกนั้นเป็นโยคีที่ง่ายดายและเป็นธรรมชาติและคงอยู่อย่างเป็นอิสระจากหวงพันธะของกรรมในขณะที่แสดงกรรมมหาลูกมหาวิระไม่สามารถถูกดึงไปหาสิ่งใดที่ดึงดูดในโลกทางกายนี้พวกเขาจะทำตัวเองให้ละวา,างและมีความรักต่อพ่อ ในวินาทีจากเมื่อพวกเขาได้รับคำสั่งผู้ที่มีประสบการณ์ของการอยู่อย่างล่างจากร่างกายปาสกากล่างอยู่ในจุดดวงจันทร์เป็นอิสระจากหมู่พทะและยกยุกจะเป็นโยกีที่ง่ายดายโยกีที่เป็นธรรมชาติโยกีสม่ำเสมอทามโยกีและก็เป็นโยกีที่สูงส่งตามธรรมด เพื่อพวกเขาได้รับคำสั่งผู้มีประสบการณ์ของการอย่างละวางจากล่างการปรานจากล่างอยู่ในสตรีทุ่มยานเป็นอิสระจากหมวกมันทายอย่างยกยุก พวกเขานั้นจะเป็นโยคีที่ง่ายดายโยคีที่เป็นธรรมชาติโยคีสม่ำเสมอเป็นฆามมโยคีและเป็นโยคีที่สูงส่งพวกเขาสามารถแห่งรวมสติปัญญาของเขาและลมหายใจเขาอยู่ในการจดจำของนอกพระเจ้าแห่งชีวิตในภาษาฮินดีเราเรียกว่าปราณชวาเมื่อไหรรก็ตามที่พวกเขาต้องการตามนามที่พวกเขาต้องการในหนทางที่เขาต้องการ คติพจน์ของบาบาของวันนี้ก็คือการนั่งอยู่บนที่นั่งสูงส่งของสภาพที่สม่ำเสมอและมั่นคงคือสัญลักษณ์ของดวงยานตะปะชวีซ้การนั่งอยู่บนที่นั่งที่สูงส่งของสภาพที่สม่ำเสมอและมั่นคงเป็นสัญลักษณ์ของดวงยานตะปะชวีอัจฉริยะองค์ฉัน